สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่าน เป็นเหรียญที่45ครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านเท่าที่ผมดูอยู่นี่นะครับท่าน นับไปนับมาครับเมื่อวาน44วันนี้45ครับ ได้มาวันนี้นะครับเนี่ย เป็นความโชคดีของผมเองแหละครับท่านคมชัดแจ๋วมากครับกับตัวหนังสือเขาชัดเจนมากครับดูสิครับ เห็นความชัดเจนของตัวหนังสือไหมครับดูสิครับเนี่ย สุดยอดเลยนะครับแบบนี้ครับคมชัดแจ๋วมากครับตัวหนังสือครับ นี่นะครับเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบมากครับแบบนี้ครับบรมรูปพงษ์ท่านก็โอเคมากนะครับ ไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับนี่ สำหรับเหรียญนี้นะครับท่านที่ได้มาวันนี้นะครับ เรามาดูครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่าน สำหรับ UNC นั้นไม่ต้องพูดถึงครับราคาเขาสูงอยู่แล้วครับยิ่งผลิตน้อยเท่าไหร่ราคายิ่งสูงปรี๊ดเลยนะครับท่าน ยกตัวอย่างง่ายๆคือปีพ.ศ. 2531 ครับผลิตแค่ เท่าไหร่ครับ ปี 2531 นี้ผลิตแค่ 60,000 กับ 200 เหรียญครับ 60,200 เหรียญเองนะครับท่าน ราคาอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ครับ UNC ครับ ตกอยู่ที่เหรียญละ 4,000 บาทครับ 4,500 บาทไปแล้วนะครับท่านไม่ใช่ 4,000 ครับ จากเดิม 3,000 ครับขยับขึ้นมาถึง 1,500 บาทครับเมื่อ 5 เดือนก่อนนะครับท่านสำหรับปี 31 นะครับ แต่ปี 33 ไม่ต้องพูดถึงครับ แค่ 100 ล้านเหรียญนั้นเอ้ย100 เหรียญนั้นพูดผิดครับ100 ล้านเหรียญพูดผิดครับ100 เหรียญนั้นมันไม่อยู่ในประเทศไทยหรอกครับ ถึงอยู่ก็หล่นลงคลองไปเรียบร้อยแล้วหายไปแล้วครับไม่มีทางหาเจอแน่นอนสำหรับ เหรียญปี 2533 นะครับท่าน เป็นเหรียญ10 บาทเปอร์เซ็นต์เล็กนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่และที่สำคัญครับ ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่นะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยคิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สวยงามกันนะครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยโอ้โหครับได้มาวันนี้นะครับท่าน ขอบเฟืองสลับเรียบครับ ขอบเฟืองสลับเรียบครับสำหรับเหรียญนี้ครับ มันก็เป็นปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้ครับท่านมีรอยบุบรอยบี้รอยขีดข่วนอยู่ปกติธรรมดาครับของเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับท่านดูสิครับมีอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่มีครับและ การสึกหรอก็มีครับแต่น้อยมากนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับแทบจะสมบูรณ์แบบเลยครับแทบจะ เป็นเหรียญที่สมบูรณ์มากเลยครับแต่ไม่ใช่นะครับท่านมันยังมีรอยบุบรอยบี้อยู่ รอยขีดข่วนอยู่แล้วก็ การสึกหรอก็มีนิดๆหน่อยๆครับมันก็เลยไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ แต่ปัญหาอยู่ที่จำนวนการผลิตครับถ้าผลิตน้อยเก็บครับ ผลิตเยอะมากๆเป็นร้อยกว่าล้านเหรียญนั้นอย่าเก็บครับ เรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านนี่ครับ ประเทศไทยครับอักษรเบรล3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานี่นะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพ.ศ. 2535 ครับท่าน2535นะครับเนี่ย ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับสำหรับปี 2535 เนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาได้ล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2535 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่านส่วนความหนาเลยครับ ความหนาของเหรียญนี่อยู่นี่ครับ2มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับท่านนี่ครับ2มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ จำนวนการผลิตครับ จำนวนการผลิตครับสำหรับปี 2535 เนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่ 13,805,000 เหรียญ 5,000 เหรียญนะครับท่าน 13,805,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นั้นข้อมูลเก่าเขาให้อยู่ที่เหรียญละ250 บาทครับท่าน แต่ข้อมูลใหม่มาเมื่อ5 เดือนก่อนครับเขาขยับขึ้นให้อีก50 บาทเป็น300 บาทไปแล้วครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้น จาก30ขยับขึ้นมา40ถึง60 บาทเลยนะครับ ขยับขึ้นมาให้อีก10 บาทนะครับ สำหรับปี 2535 นี่บอกตรงเลยว่าหายากมากครับท่านกว่าจะหาเจอได้แต่ละเหรียญนี่ เป็นเดือน2 เดือนก็ไม่เจอครับ ปีนี้ทั้งปีเจอ2 เหรียญครับท่านจะครบปีอยู่แค่ไม่กี่เดือนข้างหน้านี่ หายากราคาดีมากเลยนะครับ